เพราะว่าตอนนี้มหาลัยกพมเนี่ยครับมันสามารถที่จะทำ
ไทย ประกอบกับคณะวิทยาศาสตร์ มีหน่วยความเป็นเลิศ ด้านการปรับปรุงพันธุ์ข้าว ซึ่งมีบุคลากรที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ในการวิจัย และปรับปรุงพันธุ์ข้าวระดับโมเลกุล โดยใช้เทคโนโลยีเครื่องหมาย ดี เอ็น เอ เข้ามาช่วยในการปรับปรุงพันธุ์ ซึ่งมีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูง สามารถผลิตข้าวพันธุ์ใหม่ได้รวดเร็วขึ้น นับเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ตลอดเส้นทางของการพัฒนาที่หน่วยความเป็นเลิศ ด้านการปรับปรุงพันธุ์ข้าว ได้สั่งสมประสบการณ์ องค์ความรู้ และสร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับในวงการข้าวของไทยอาทิเช่น พันธุ์หอมแม่โจ้ เก้าสิบ ปี เป็นข้าวเหนียวหอม ต้นเตี้ย ปลูกได้ทุกฤดู ผลผลิตสูง เพื่อบริโภค วันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นความร่วมมือกัน ระหว่างและการจัดการดินร่วมกัน โดยมีแหล่งเรียนรู้แลกเปลี่ยนในระดับแปลงนาของเกษตรกร เพื่อส่งเสริมให้เกิดการใช้ปุ๋ยเคมีอย่างถูกต้อง และเหมาะสมกับพันธุ์ข้าว ส่งผลให้สามารถลดต้นทุนการผลิตข้าว เพิ่มผลผลิต และเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรมากยิ่งขึ้น เกษตรกรรมของไทยให้ก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง สุดท้ายนี้
เป็นส่วนหนึ่งของ เก้าสิบ ปีที่แม่โจ้ก่อตั้งมานะครับ แล้วก็พยายามจะพัฒนาให้พี่น้องเกษตรกร เพราะว่าเราใช้ข้าวเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเรือใบไข่มุกเฉพาะปุ๋ยนะครับ ที่ช่วยเหลือสนับสนุนแม่โจ้มาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะฟุตบอล <laughs> เขาเอาข้าวแม่โจ้กขเก้าแม่โจ้ไปโชว์นะครับ ว่ายิวสูงมาก ทำไมไม่ส่งเสริม อันนั้นทางรัฐบาลเนี่ยก็คงจะได้ประเด็นบางสิ่งบางอย่างที่ได้ฟังจากสสที่เขานำเสนอนะครับในที่ประชุม เราไม่ต้องไปโฆษณาแล้วตอนนี้สสไปโฆษณาให้เราครับ ผมฝากประเด็นสำคัญก็คือข้าวเนี่ยท่านครับ นอกจากท่านจะลงนามวันนี้ของไฮโดรไทยเรื่องของปุ๋ยที่เราจะมาพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ข้าวมันดีขึ้น ท่านบอกว่าใช้น้อยงามทนและโตเร็วใช่ไหมครับ ใช้น้อยงามทน ผลดก ดังนั้นเราก็ต้องมาผสมผสานว่าข้าวของเรายิวสูงอยู่แล้วเนี่ยท่านเอาปุ๋ยใส่เข้าไปแล้วอีกหน่อยจะเป็นไข่มุกแม่โจ้อะไรนะเนาะท่านจะต้องทำไปด้วยนะห้ามหนีกันไปนะถึงแม้จะเกษียณแล้วก็ต้องช่วยกันนะครับที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เนาะอาจารย์วรพลเนาะนะครับ อันนี้ผมก็ฝากว่ามันจะต้องขยายไปอย่างนี้แล้วก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้การเป็นเป็นการลงนามร่วมกัน แล้วก็เราก็คงจะขยาย กิจการร่วมกันไปในทำร่วมกับภาคเอกชนได้ แต่เป็นโนว์ฮาวของเรานะ เป็นโนว์ฮาวของมหาวิทยาลัยและอีกหน่อยนะท่านทางบริษัทจะมาลง งานวิจัยร่วมกันนะครับ ท่านก็จะเป็นโนว์ฮาวร่วมกันในอนาคตข้างหน้านะครับ
รับการต้อนรับจาก ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ทุกครั้งที่มาที่นี่มีความอบอุ่น มีความสุขนะครับ ได้มีสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นเราเราก็นะครับได้ได้ได้ คิดค้นสิ่งที่เป็นมิติใหม่ ที่จะพัฒนา วงการเกษตรไทย โดยเฉพาะ พันธุ์ข้าว ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวหรือพันธุ์ข้าวเจ้าผมได้คุยกับทางทางอาจารย์ ได้มองแล้วว่าท่านได้เก็บรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อที่จะพัฒนา โดยไม่หยุดนะครับยังมีอีกหลายสายพันธุ์ นะครับอย่างที่ท่าน อาจารย์ท่านรองท่านท่านได้ได้กล่าวว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาร่วมกันต่อไป
ท่านประธานก็ได้จรดปากกาลงนามความร่วมมือเรียบร้อยแล้วนะคะ พิธีกรขออนุญาตนิดนึงนะคะ
หนึ่งสอง